สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเคล็ดลับดีๆนะคะ จะมาบอกทุกคนนะคะ วัยอย่างเรา ห้าสิบ บวกนะคะ จะเริ่มมีผมงอกขึ้น ส่วนมากนะคะ ทุกคนจะขึ้นตรงตรงกลางกระหม่อมตรงนี้เนาะระหว่าง ที่เราแฉกตรงกลางเลยเนาะ แล้วก็ตามไรผมนะคะ แล้วด้านหลังนะคะ ของทุกคนนะคะ ส่วนมากจะขึ้นระหว่างประมาณนี้นะคะ อย่าง ตัว ป้าทิพย์เองวันนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ เวลาที่จะ มาปิดหงอกนะคะ เดือนหนึ่งป้าทิพย์จะปิดหงอกเดือนละครั้งนะคะ เพราะว่าครั้งแรกว่าจะปล่อยให้ขาวก็ยังทำใจไม่ได้นะคะ ยังอยากสวยอยู่นะคะ ก็วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆนะคะ ในการย้อมผมหงอกอย่างไง นะคะ แบบประหยัดแล้วก็ทำให้ เราย้อมแล้วมัน น้ำยาไม่ติดตามหน้าผากตามหูตามท้ายทอยนะคะ เคล็ดลับดีๆวันนี้ที่ป้าทิพย์นำมาฝากนะคะ สิ่งที่มาเอามาใช้วันนี้คือ วัสลีนนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ วัสลีนนะคะ เราจะใช้วัสลีนนะคะ มาทานะคะ บริเวณ ไรผมนะคะ หน้าผากนะคะ หน้าผาก ไรผมนะคะ ไรผมของเรา เพราะเวลามันหยดเราอาจจะทำพลาดมันหยดขึ้นมานะคะ มันจะทำให้หน้าตาเราไม่เปื้อนนะคะ เวลาเราล้างออกนะคะ แล้วก็ ใบหูนะคะ ใบหูนี่สำคัญมากค่ะ ถ้าเราไม่เอาวัสลีนทาเวลาเรา ย้อมผมไปใบหูเราจะดำนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานนะคะ เวลามันโดนน้ำยาย้อมผมติดที่ใบหูหรือที่ท้ายทอย หรือที่บริเวณใบหน้านะคะ บางครั้ง เป็นอาทิตย์ก็ยังไม่ออกนะคะ ล้างหน้าหลายครั้ง ก็ทาให้ทั่วนะคะ ตั้งแต่หน้าผากนะคะ ไรผมนะคะ แล้วก็หูนะคะ แล้วก็ท้ายทอยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือทุกครั้งนะคะ ถ้าบางคนมีที่ปิดหูก็ใช้ปิดหูได้นะคะ แต่ถ้าเราใช้วัสลีนแล้ว เราก็ไม่ต้องปิดก็ได้นะคะ น้ำยาที่เราผสมไปนั้นป้าทิพย์ก็หลอดหนึ่งก็ใช้ยี่ห้อที่เราถูกกับเส้นผมของเรานะคะ หลอดหนึ่งใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ประหยัดแล้วก็ ป้าทิพย์ชอบทำเองนะคะ ประหยัดแล้วก็ เราทำเองเราก็รู้ว่าตรงไหนมันงอกแล้วก็ทำเราย้ำตรงนั้น บ่อยๆเยอะๆนะคะ นี่คือเทคนิคเล็กๆนะคะว่าถ้าเราจะย้อมผมงอก เราต้องใช้วัสลีนในการทา หน้าผากไรผม รอบใบหู แล้วก็ ท้ายทอยนะคะ เพื่อที่น้ำยาจะไม่ได้เปื้อนเวลาเราล้างออกก็ จะ สวยงามเนาะจะได้ไม่มีรอยเปื้อน แถว เอหูแถวท้ายทอยเนาะ ก็น้ำยาที่ผสมไว้แล้วนะคะ ก็จะมาทำการย้อมผมนะคะ ก็ทาตรงคือการย้อมผมของป้าทิพย์นะคะ จะเป็นการย้อมแบบ แบบเรียกว่าย้อม ย้อมแบบแห้งนะคะ คือไม่สระผม ย้อมผมที่กำลังที่เราจะสระนะคะ ย้อมมันจะติดทนนะคะ นี่คือเทคนิคอีกเทคนิคนะคะ ในการที่เราย้อมผมแล้วมันติดทนนะคะ ก็เป็นเทคนิคน้อยๆที่นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทาที่โคนผมนะคะ ค่อยๆทาแล้วก็เอามือช่วยนะคะ ช่วยขยี้ ทาไล่ไปเรื่อยนะคะ ช่วยขยี้นะคะ ทาไปเรื่อยๆนะคะ ทาที่โคนผมแล้วก็ใช้มือขยี้นะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการย้อมผมเองเราไม่จำเป็นต้องไปที่ร้านนะคะ เราสามารถเศรษฐกิจทุกวันนี้เนาะ เราประหยัดอะไรได้เราก็ประหยัดนะคะ เราก็ย้อม ผมเองนะคะ ประหยัดด้วยแล้วก็สะดวกนะคะ สะดวกตรงที่ว่าเราอยู่บ้านเรา เรารู้ว่าเรามางอกตรงไหน เราก็ย้ำตรงนั้นนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เคล็ดลับดีๆที่นำมาบอกท่านทุกท่านนะคะว่าการย้อมผมนะคะ ถ้าเราย้อมผมแบบแห้งนะคะ จะทำให้ผมผมงอกนะคะ ติดทนนะคะ แล้วเคล็ดลับดีๆก็คือเราใช้วาสลีนนะคะ ทาก่อนที่เราจะย้อมผมนะคะ ทาที่หน้าผากนะคะ ไรผม แล้วก็ รอบใบหูแล้วก็ท้ายทอยนะคะ ช่วยไม่ให้น้ำยาที่เราย้อมมันติด หนัง เรานะคะ แล้วมันจะล้างยากนะคะ บางทีก็เป็นอาทิตย์ทำให้ไม่สวยงามนะคะ เคล็ดลับดีๆที่นำมาฝากวันนี้ก็หวังจะว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้นำไปใช้ นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็ นำสิ่งดีๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามฟ้าใหม่ ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ